ข่าวต่างประเทศวันนี้เนี่ยเราก็จะนำเสนอประเด็นที่เป็นภาพประวัติศาสตร์เลยก็ว่าได้นะคะสำหรับการตกลงกันของทั้งสามประเทศค่ะโดยมีประเทศจากอิสราเอล สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์นะคะแล้วก็บาห์เรนเข้าร่วมกันค่ะในการฉลองความสัมพันธ์ของสามประเทศโดยที่คนที่นั่งเป็นตัวกลางในการไกล่เกลี่ยนะคะก็ตามภาพเลยค่ะคุณผู้ชมคือประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์จากสหรัฐอเมริกานั่นเองนะคะ พิธีลงนามความสัมพันธ์ในครั้งนี้ค่ะมีชื่อว่า Abraham Accord นะคะคนที่เข้ามาร่วมในการเซ็นสัญญาครั้งนี้ก็คือนายกรัฐมนตรีเบนจามินเนทันยาฮูของอิสราเอลชีคอับดุลลอฮ์บินซาเยรอันนายานรัฐมนตรีต่างประเทศสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์รวมทั้งอับดุลลาทิฟบินราชิสอันซยานิรัฐมนตรีต่างประเทศบาห์เรนนะคะที่ทั้งสามท่านเนี่ยเดินทางไปเซ็นสัญญากันนะคะที่ทำเนียบขาวเลยนะคะก็เป็นการเชิญให้ไปเซ็นสัญญาที่นั่นค่ะโดยที่คนที่นั่งเป็นตัวกลางในการไกล่เกลี่ยก็คือประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ของสหรัฐนั่นเองนะคะ ภายใต้ข้อตกลงนี้ที่สามประเทศลงนามร่วมกันค่ะถือว่าเป็นการสานสัมพันธ์ทางการทูตทั้งด้านการท่องเที่ยวการผลักดันทางเทคโนโลยีระหว่างกันและจะระงับแผนผนวกเวสต์แบงก์เอาไว้ก่อนซึ่งนักวิเคราะห์มองนะคะว่าความสัมพันธ์ที่เริ่มดีขึ้นในตะวันออกกลางทำให้กลุ่มประเทศอาหรับเริ่มที่จะใกล้ชิดกับอิสราเอลมากขึ้น ขณะที่ประเทศที่ถูกกันออกไปก็คือปาเลสไตน์นะคะเป็นสิ่งที่สะท้อนแน่ชัดค่ะสำหรับข้อตกลงการปรับความสัมพันธ์ของสามประเทศนี้สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือว่าชัยชนะของทรัมป์เนี่ยแหละค่ะในด้านของนโยบายการต่างประเทศนะคะซึ่งภาพลักษณ์ที่ออกมาเนี่ยแน่นอนเลยว่ามันทำให้ทรัมป์ดูเป็นคนที่สามารถจะเจรจาในการไกล่เกลี่ยกับประเทศต่างๆได้โดยเฉพาะประเทศแถบกลุ่มประเทศมุสลิมหรือว่าฝั่งตะวันออกกลางนะคะ ส่วนปาเลสไตน์ค่ะพอมีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเนี่ยปรากฏว่านายกรัฐมนตรีของปาเลสไตน์นะคะโมฮัมเหม็ด ชยะชตาเยะนะคะก็มีการทวีตข้อความออกมาค่ะประณามการลงนามดังกล่าวโดยระบุนะคะบอกว่าความตกลงครั้งล่าสุดนี้ถือว่าเป็นวันที่ฟ้ามืดดำในประวัติศาสตร์ของชาติอาหรับเลยค่ะ บี บี ซี ไทยนะคะมีการรายงานถึงเหตุผลด้วยค่ะว่าทำไมข้อตกลงเหล่านี้จึงมีความสำคัญนะคะเราก็รวบรวมมาสรุปให้ได้ฟังกันในแต่ละข้อนะคะว่าการลงนามครั้งนี้ที่มีชื่อว่า Abraham Accord จะนำไปสู่อะไรบ้างและมีความสำคัญอย่างไรบ้างนะคะ ข้อแรกเลยค่ะคุณผู้ชมก็คือเรื่องของ ข้อตกลงด้านของธุรกิจนะคะหรือว่าด้านของผลประโยชน์นั่นเองค่ะ ข้อตกลงนี้จะเป็นผลดีต่อสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์หรือว่าทาง ยู เอ อี ที่พยายามจะทำตัวเองให้เป็นมหาอำนาจทางการทหารเช่นเดียวกันนะคะก็จะเป็นจุดหมายปลายทางสำหรับการทำธุรกิจและการเดินทางมาพักผ่อน ดูเหมือนว่าการเซ็นสัญญาในครั้งนี้เนี่ยสิ่งที่สหรัฐอเมริกาได้ช่วยนะคะก็คือช่วยให้มีการบรรลุข้อตกลงค่ะโดยมีการรับปากนะคะว่าจะจัดหาอาวุธยุทโธปกรณ์ให้ ยู เอ อี อย่างสมเกียรตินะคะอย่างเช่นก่อนหน้านี้เนี่ย ยู เอ อี มีความต้องการมานานแล้วในเรื่องของอาวุธนะคะอย่างเช่นเครื่องบินขับไล่ล่องหน เอฟ สามสิบห้า เครื่องบินรบอิเล็กทรอนิกส์ อี เอ สิบแปด จี Growler นะคะ อิสราเอลและสหรัฐเนี่ยมีอิหร่านเป็นศัตรูเช่นเดียวกันกับ ยู เอ อี ค่ะส่วนบาห์เรนเองก็มีความขัดแย้งกับอิหร่านมาก่อนเช่นเดียวกันเพราะว่าอิหร่านเคยอ้างว่าบาห์เรนเป็นส่วนหนึ่งของอิหร่านจนถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเก้า ขณะที่ผู้ปกครองบาห์เรนที่เป็นมุสลิมนิกายซุนนีก็เห็นว่าบางส่วนของชาวมุสลิมนิกายชีอะห์ที่เป็นประชากรส่วนใหญ่ของประเทศอาจจะเป็นฝ่ายเดียวกันกับทางอิหร่านที่ต้องการจะบ่อนทำลายประเทศก็ได้ นอกจากนี้นะคะข้อที่สองคืออิสราเอลลดการโดดเดี่ยวตัวเองออกจากประเทศอื่นๆในภูมิภาคโดยนายกรัฐมนตรีเบนจามินเนทันยาฮูของอิสราเอลเชื่อมั่นในยุทธการที่ถูกเรียกในช่วงทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ ว่ากำแพงเหล็กหรือว่า Iron Wall ก็เป็นกำแพงที่กั้นระหว่างอิสราเอลกับชาติอาหรับค่ะ แนวคิดนี้เนี่ยเป็นแนวคิดที่เชื่อว่าท้ายที่สุดแล้วความแข็งแกร่งของอิสราเอลจะทำให้ชาติอาหรับต่างๆต้องตระหนักว่าการมีอยู่ของอิสราเอลนั้นเป็นอย่างไรซึ่งชาวอิสราเอลไม่ชอบการถูกโดดเดี่ยวในตะวันออกกลางแต่สันติภาพที่มีกับอียิปต์แล้วก็จอร์แดนไม่เคยสร้างความอบอุ่นใจให้กับอิสราเอลนะคะ ชาวอิสราเอลหวังว่าจะสร้างความสัมพันธ์ในอนาคตกับชาติในอ่าวเปอร์เซียที่อยู่ห่างไกลจากนครเยรูซาเล็มและดินแดนที่อิสราเอลยึดครองอยู่มากกว่าค่ะ นอกจากนี้ตอนนี้นะคะเนทันยาฮูก็กำลังตกอยู่ในสถานการณ์ที่ก็เรียกได้ว่าตกที่นั่งลำบากอยู่เหมือนกันค่ะเพราะว่าตอนนี้กำลังเผชิญกับการที่จะต้องถูกไต่สวนเรื่องข้อกล่าวหาด้านการทุจริตนะคะที่ทำให้เขาเนี่ยอาจจะถูกจำคุกได้เลย รวมทั้งอีกประเด็นหนึ่งก็คือการรับมือของโควิด สิบเก้า นะคะที่เนทันยาฮูทำได้ดีในช่วงแรกแต่ว่าพอมาช่วงหลังเนี่ยก็กลับเลวร้ายมากขึ้นเรื่อยๆนะคะ นอกจากนี้ค่ะการเซ็นสัญญาในครั้งนี้นะคะจะส่งผลด้านความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ในนโยบายการต่างประเทศของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ก่อนที่จะเกิดการเลือกตั้งขึ้นในช่วงปลายปีนี้เดือนพฤศจิกายนนั่นเองนะคะเพราะว่า ครั้งนี้ค่ะถือว่าเป็นสิ่งที่ส่งผลดีมากๆต่อทรัมป์ในหลายระดับเลยนะคะ เป็นการส่งเสริมยุทธศาสตร์เพิ่มแรงกดดันสูงสุดต่ออิหร่านของประธานาธิบดีทรัมป์ค่ะนอกจากนี้ก็ยังส่งผลดีต่อการเลือกตั้งของทรัมป์ในปลายปีนี้ด้วยเพราะว่าเขาก็จะสามารถพูดได้เลยว่าเนี่ยความขัดแย้งที่มันมีมายาวนานนะในกลุ่มของประเทศโลกมุสลิมเนี่ยแต่ทรัมป์เองสามารถที่จะเป็นนักเจรจาที่สามารถจะต่อรองแล้วก็ไกล่เกลี่ยให้เกิดความสัมพันธ์อันดีเกิดความสมานฉันท์ระหว่างกันได้นะคะ นอกจากนี้ค่ะกลุ่มชาวปาเลสไตน์เนี่ยกลับถูกรู้สึกว่าถูกหักหลังนะคะก็บอกได้เลยว่าครั้งนี้เป็นอีกครั้งหนึ่งค่ะที่ชาวปาเลสไตน์ถูกละเลยพวกเขาประณามข้อตกลงอับราฮัมบอกว่าเป็นการทรยศเพราะข้อตกลงใหม่นี้ละเมิดฉันทามติของอาหรับที่มีมาอย่างยาวนานเอกราชของปาเลสไตน์คือราคาที่ต้องจ่ายสำหรับการปรับความสัมพันธ์เป็นปกติกับอิสราเอลแต่ตอนนี้อิสราเอลกำลังจะกระชับความสัมพันธ์อย่างเปิดเผยกับชาติอาหรับหลายชาติขณะที่ทางฝั่งของปาเลสไตน์ยังคงต้องดิ้นรนต่อสู้ภายใต้การยึดครองในเยรูซาเล็มตะวันออกและในเขตเวสต์แบงก์รวมถึงฉนวนกาซาด้วยค่ะ ส่วนด้านของอิหร่านนะคะตอนนี้ต้องบอกว่าอิหร่านเนี่ยก็ถือว่ามีเรื่องที่น่าปวดหัวในทางของยุทธศาสตร์เรื่องใหม่เหมือนกันค่ะเพราะว่า ตอนนี้เนี่ยนะคะผู้นำของอิหร่านก็ประณามข้อตกลงนี้อย่างเต็มที่เลยค่ะไม่ใช่แค่ทางคำพูดนะคะข้อตกลงอับราฮัมก็ทำให้เกิดความตึงเครียดเพิ่มขึ้นในบรรดาผู้นำของอิหร่านด้วยการคว่ำบาตรของประธานาธิบดีทรัมป์ก็สร้างความเจ็บปวดทางเศรษฐกิจต่ออิหร่านมากอยู่แล้วตอนนี้พวกเขาก็ยังมีเรื่องที่เพิ่มขึ้นมาอีกให้ปวดหัวนะคะก็คือเรื่องยุทธศาสตร์ของการดำเนินทิศทางของชาตินั่นเองนะคะ วันนี้เนี่ยมีการเสวนาที่มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒประสานมิตรนะคะในหัวข้อเมื่ออาหรับปรับความสัมพันธ์กับอิสราเอลนะคะก็เป็นการพูดคุยกันในวงวิชาการค่ะก็ย่าก็แอบไปฟังมาเล็กน้อยนะคะสำหรับการพูดคุยเนี่ยซึ่งหนึ่งในนั้นที่เป็นวิทยากรนะคะก็คืออาจารย์มาโนชอารีค่ะนักวิชาการด้านโลกอิสลามนะคะอาจารย์ก็บอกว่านี่ถือว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญในตะวันออกกลางว่ากันว่าประเทศถัดไปนะคะที่จะเข้าร่วมการตกลงในครั้งนี้ก็คือโอมานนั่นเองแต่ว่าประเทศที่น่าจับตามากที่สุดว่าจะมีท่าทีอย่างไรก็คือพี่ใหญ่อย่างซาอุดิอาระเบียนั่นเองนะคะโดยซาอุดิอาระเบียเนี่ยถือว่าตอนนี้ยังวางตัวนิ่งเฉยอยู่ค่ะเพราะว่าเป็นพี่ใหญ่แล้วก็ถ้าหากว่าขยับทางไหนเนี่ยแน่นอนว่ามีผลนะคะต่อความสัมพันธ์ในกลุ่มประเทศโลกมุสลิมอย่างแน่นอนซึ่งตอนนี้เองซาอุดิอาระเบียก็ยังไม่ได้มีทิศทางหรือว่าไม่ได้มีท่าทีใดๆออกมาค่ะ คุณผู้ชมดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดทุกข่าวสารและความรู้จากทีมข่าว Workpoint News และรายการ Workpoint Today ค่ะ